อำเภอเมืองเขานี่บอก
แม่นครับเกิด
บ้านไหนล่ะ
บ้านหนองแวงตำบลนาผายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
บ้านหนองแวงหน้าฝาย
แม่นครับผม
จากที่แถวนั้นหมอลำหลายๆ
แม่นครับ
ครับผมให้กำลังใจด้วยลูกการร้องก็ถือว่าโอเค
สวัสดีคร
สวัสดีคร
คนั
ับสวัสดีผู้เข้าร่วม
บ สวัสดี
การประกวด Audition หมอลำขวัญใจแฟนปี 5 ในวันนี้ครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนายภาณุพงษ์นุ้ยภูเขียวครับเดินทางมาจากบ้านหนองแวงตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิชื่อเล่นชื่อว่าหยังครับ
ชื่อไนครับ
ชื่อในโอ้ยคือสูงแท้
เอาขยอกให้ก็ได้
<laughs> วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง
เตรียมตัวถือว่าเตรียมตัวหลายเติบครับเพราะว่าห่างหายจากการร้องเพลง มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับก็ได้ไปเฮ็ดงานประจำแต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าก็ยังอยากเป็นหมอลำต่อ ก็เลยมาลอง Audition กับพี่แมนหมอลำขวัญใจแฟนเบิ่งครับ
นี่นะหูจักเวทีหมอลำขวัญใจแฟนเฮาจังได
ฮู้จักตั้งแต่ปีแรกเลยครับเพราะว่าเป็นคนชัยภูมิและก็ดีใจที่ว่าพี่แมนเนี่ยมาเฮ็ดวงหมอลำ เป็นมีหน้ามีตาของจังหวัดชัยภูมิผมก็เลยว่า ก็ติดตามหมอลำขวัญใจแฟนมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยครับ
ครับ ติดตามหัวหน้าแม่นมาพร้อมเนาะ
แม่นครับตั้งแต่สมัยอยู่ระเบียบวาทะศิลป์เลย
ครับมีความตื่นเต้นยังไงเราก็เตรียมตัวมายังไงในการมา Audition มื้อนี้
ถามว่าตื่นเต้นบ่ก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับแม้นสิผ่านมาหลายเวทีก็ตามแต่ว่าก็เตรียมตัวถือว่าเตรียมตัวในระยะเวลาบ่โดนประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ ครับแล้วก็ใส่ความ พรสวรรค์แล้วก็ความแสวงของเจ้าของนิดๆหน่อยๆเข้าไปครับ
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามื้อนี้เราเฮ็ดเต็มที่แล้ว ประกวดเต็มที่ร้องเพลงเต็มที่รำเต็มที่แล้ว การ Audition ของเรามื้อนี้บ่ผ่านน้องไนท์สิมีความรู้สึกจั่งใดครับ
ก็เคารพการตัดสินใจของทางคณะกรรมการและผู้บริหารวงนะครับเพราะว่าบางที่บางครั้งความสามารถเขาอาจสิบ่ฮอดแล้วก็จะได้เอาจุดตรงนั้นมาพัฒนาตนเพื่ออีกขั้นแล้วก็ไปในฤดูกาลหน้าครับฤดูกาลนี้คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นะครับผม
แต่ว่า คันบ่ได้เราก็พัฒนาเจ้าของขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวปีนี้บ่ได้ปีหน้าเราก็ได้
แม่นครับผม ก็ต้องได้
แม่นแล้วก็กลับกันได้บัดกลับกันสมมุติว่า
แม่น ครับ
ประกาศออกมาแล้วมื้อนี้น้องไนท์ผ่านเข้ารอบการ Audition ของหมอลำขวัญใจแฟน สิ่งแรกที่น้องไนท์สิเฮ็ดแล้วก็โทรหาเป็นผู้ใดครับ
สิ่งแรกที่สิทำก็เลยก็คือบอกครอบครัวครับว่าผ่านแล้วเด้อพ่อกับแม่ว่าผ่านได้เข้าขวัญใจแฟนนะครับโดยพ่อกับแม่เพิ่นก็ติดตามพี่แมนอยู่คือกัน นะครับนี่คือสิ่งแรกที่สิเฮ็ดเลย
แม่นบ่แล้วอยากให้น้องไนท์ฝากอะไรกับคนที่
ครับผม
ยังไม่กล้าก้าวผ่านสิ่ง ที่เฮาย้านสิ่งที่กังวล
ครับ
ฝากเป็นแรงบันดาลใจให้นะครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากเป็นหมอร้องหมอลำแต่บ่มีความกล้าเนาะ ก็ ก้าวข้ามผ่านมา ให้ได้นะครับเพราะว่ามันบ่มีสิ่งหยังที่เฮาสิเฮ็ดบ่ได้ครับเหมือนผมคือกันมีพรสวรรค์แต่ไม่มีพรแสวงมันก็เป็นไปบ่ได้คือกันเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ
ครับขอให้น้องไนท์โชคดีกับการ Audition วันนี้นะครับขอบคุณครับน้องไนท์จากจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับขอบคุณครับ
ทนรอพี่บ้าง จะหาทาง แวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบาน รอบ่นานเด้อน้อง เมียเพื่อเจอกันไหมคำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้นอ นอนางเอ๋ย เห็นใจคนมีเมีย เคลียร์ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ้า อย่าพึ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเคยปากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องยังเอาคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนรักกันมาน่าโดนบ่มีรอยราว ยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้ว
สวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ เต้นวังหันคอนเป็นนกพงศกร
เอา
คือค่ะคือแน่ยังวะ ขอกำลังใจจาก คู่วี่ครับยายดอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณไนท์ภาณุพงษ์ใช่ไหมเนี่ย
แมนครับ
เป็นหมอลำหมอลาชูมือเนี่ย
เป็นหมอลำครับ
ต้นสังกัดเดิมที่ไหนครับ
สังกัดเดิมอยู่ที่หมอลำวัจนศิลป์และหมอลำหนึ่งในสยามครับผม
โอเคครับโอเคเป็นคนในอำเภอเมืองเขานี่บอก
แมนครับเกิด
บ้านไหนล่ะ
บ้านหนองแวงตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
บ้านหนองแวงหน้าฝาย
แมนครับผม
จากที่แถวนั้นหมอลำหลายๆ
แมนครับ
ครับผมให้กำลังใจด้วยลูกการร้องก็ถือว่าโอเคเนาะคนก็มีพื้นฐานมาแล้วเนาะ การล่ำก็ถือว่าโอเค บุคลิกการแสดงออกโอเคสำหรับแม่เนาะ
ครับผม
แต่เรื่องที่จะแนะนำขอใช้คำว่าแนะนำนิดนึง เขาเป็นศิลปินฝ่ายชายโดยเฉพาะคำว่าหมอลำผู้ชายอันดับแรกเลย ต้องยืดอกเข้าใจความหมายบ่
ครับผม
ต้องยืดอกบ่แม่นยืดจังซัน
ติ
คำว่ายืดในความหมายเนื้อในหมายความว่า เฮาต้องคงคำว่าผู้ชายให้เต็มที่เข้าใจเนาะอย่างอื่นแม่บ่เว้าถึงแต่โอเคได้ถือว่าให้แม่ให้นะถ้า 100% แม่เป็นคนตรงๆนะยาดอนเป็นคนตรงมากแล้วก็ แม่ให้ผ่าน 80% อีก 20% ให้ฝึกฝนให้เรียนรู้เนาะเข้าใจนะลูกโอเค ลำมวนเอามวนลืมก่อนลำเนาะเอาลำสร้อยจะนิดหน่อยฟังดู
ลำ ขอขมาวันทาทาน ผู้ติดตามผลงานสถาทานพ่อและแม่ แฟนมาลำถ้านำแลฟังกระแสวาดเบื้องทั้งลำเรื่องแม่นต่อก็อ่อน เช้าคณะขวัญใจแฟนเอานิทานมาฝากตอน ลำเรื่องใหม่มีที่เด็ดรับรองเพจบานเข้มคู่สุดตอนในคืนนี้ บทกวีบ่พันแต้มแก้มสมัยบ่ลาลอย กระชับก่อนบ่ให้กลอยคอยฟังดูเด้อพี่น้องลุงป้าดอกหญ้า ยากินปิงลูกไผ่หาอายเป็นตานายไผ่เคยเห็น เป็นนิทานโบราณเฮา เล่าต่อมาจนวันนี้ ฟังให้ดีเสียนหูอดสาดูจนสว่าง จงเชียร์ซอยอย่าลอยว่างสาวเอวบางสู้บักอายสายตาน้องให้ส่องมา ละโมอิดอ่อนละอา ก็ย้อนว่าแรงใจหนุนขอบพระคุณเด้อคำคู่สุคนในคืนนี้ พระคุณมีบ่ลืมใดน้ำใจแฟนทุกกำฝ่าย10 นิ้วต่อย่อถวายแฟนหญิงชายทุกท่าน สำลานล้วน คู่สู่คน ในคืน นี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันฟังผู้ใดเป็นรุ่นแม่ๆเพิ่นสิรู้จักล่ำคือไอออดบุญชลินเนาะเสียงคือกันรู้จักบ่อาจารย์ออดบุญชลินน่ะ
รู้จักครับ
เอามาขึ้นไปฟังเราบ่
บ่ได้ไปครับเตรียมตัว
<laughs> บ่เป็นหยังไงกำลังใจขอให้โชคดีนะครับนายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกรรมการครับ เรียกหยังก่อ